ดังนั้นเราต้องการให้ใจ ของเราเป็นกุศลหรือว่าสร้างกุศลให้กับตัวเอง ง่ายๆคือ เจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก ซึ่งอานาปานสตินั้นแก้อกุศลได้ทุกเรื่อง นะ ทำเพียงอย่างเดียวอาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะ อะไรอะไรก็ดีหมด จนกระทั่งทำให้แจ้งซึ่ง เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติได้ นะอานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผล หรืออนาคามิผล คนคนนั้นจะได้อรหันต์ในปัจจุบันหรือได้อนาคามีอย่างนี้